3, 2, 1.
สวัสดีครับ ผมมีตังค์ฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะพามาดู ขวดที่เราดักแมลงวันทองไว้ครับ ว่าจะเข้าไหมครับ วิธีนี้ ได้ผลดีครับ นี่ครับ เข้าครับผม ดูครับ นี่ก็เข้าครับ รีบทำครับก่อนพริก ก่อนผลไม้จะเป็นแบบนี้ครับ ตายทิ้งเฉยๆครับ ดูครับมะเขือก็เจาะครับ แมลงวันทองเจาะหมดครับ มะนาวสุกก็เจาะครับ นี่มาดูครับ เยอะมากครับ วิธีนี้ ไม่บาปนะครับ วิธีนี้บอกเลย นี่ครับสังเกตแล้วครับ เพราะเขาจมน้ำตายเองครับ ดูครับ มาดูตรงนี้ครับ เพราะเราไม่ได้ฆ่าเขานะครับ นี่ ดูนะครับ รอยอยู่ด้านล่างครับเขาจมน้ำตายครับ จมน้ำตายมาแล้วครับผม นี่ดูแลสวนของท่านครับ ดักแมลงวันทองออกครับ ไม่งั้นพริกก็จะเป็นแบบนี้ครับ หล่นทิ้งนะครับ เหลืองครับไม่ได้กินครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมครับ